ตอนนี้เราจะมาเก็บผักเชียงดา ก็จะเอาไปผัดโตย เอาไปแกงโตย อ่ะ เริ่มเก็บกันเลยนะเจ้า ยอดมันนักขนาดดู นี่ นี่ อันนี้สำหรับสองเมนูนะเจ้า ทั้งแกงใส่ปลาแห้ง แล้วก็ผัดใส่ไข่ตัว นี่ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำแล้วก็ใช้เด็ดออกนะเจ้า ไป กลับบ้านกัน อันนี้เรามาเก็บอยู่ที่บ้านญาติใกล้ๆนี่นะเจ้า อันนี้ผักเชียงดาของเรานะเจ้า เอาล้างน้ำ แล้วเราก็จะเด็ดน้ำไว้ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดให้มันสั้น เมนูแรกที่เราจะทำก็คือแกงผักเชียงดา ใส่ปลาแห้งนะเจ้า นี่เราก็จะมาเด็ดอันที่แก่เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้ สั้นประมาณนี้ก็ได้แล้ว ผักเชียงดานี่นะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะหันทางภาคเหนือนะเจ้า บ้าน บ้านเฮาเนาะ แต่ภาคอื่นก็น่าจะมี แต่อาจจะหันบ่เยอะ เราจะฮ้องว่าเจียงดา เชียงดา หรือว่าเซียงดาก็ได้ สรรพคุณของผักเชียงดาก็จะช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะเจ้า น้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงกำลังวังชา บำรุงสายตา มีวิตามินสูงนะเจ้า กินแล้วแทบจะบ่ฮื้อโทษเลย ฮื้อประโยชน์ วันนี้เราก็จะมา อ่า นำเสนอผักพื้นบ้านเฮา ทำแบบแกงแล้วก็ทำแบบผัดด้วยนะเจ้า อ่า เจ้าเราจะมาแนะนำวัตถุดิบนะเจ้า วัตถุดิบก็คือพื้นๆเลย อันนี้ก็คือหลักๆ ผักเชียงดาของเราที่ใส่แล้วนะเจ้า มะเขือส้ม อันนี้ก็จะเป็นหอมเตียม พริกแห้ง อันนี้หอมแดง ฮะ กะปิ และนี่ก็จะเป็นปลาแห้งนะเจ้าที่แกะออกเรียบร้อยแล้ว ปลาแห้งนี่เราใช้เป็นปลาแห้ง ปลานิล ปลานิลแห้งนะเจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปโขลกพริกกันนะเจ้า ไปเลย จ้า มาเริ่มใส่หอมเตียม พริกแห้งนะเจ้า ตำให้มันละเอียดเนาะ ใส่หอมแดงซอยลงไปนะเจ้า โขลกให้ละเอียด ไปใส่กะปิลงไปเลยเจ้า ใส่ฮ้าลงไปเลยนะเจ้า ป่าฮ้าหอมหอม ตอนนี้ตั้งหม้อขางให้ร้อนก่อนนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตั้งหม้อฮ้อนนะเจ้า เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไป แล้วก็ใส่น้ำล้างโคกลงไป คน คน คนไป เดี๋ยวสักกำเราก็จะใส่ผักลงไปแล้วนะเจ้า เราให้เดือดแถมรอบนึงนะเจ้า น้ำเดือดแล้วนะเจ้า ใส่ผักเชียงดาลงไป เชียงดาลงไปเสร็จแล้วก็โรยด้วยปลาแห้งนะเจ้า นี่ใส่ปลาแห้งลงไปแบบจัดเต็มเลย น่ากินขนาดเลย ตอนนี้ก็จิ้มรสชาตินะเจ้า จางอะไรอย่างใส่ตามชอบได้เลย ใครมักชูรสก็ใส่ชูรสได้เลยนะเจ้า แต่ลำดับสุดท้ายใส่บะเขือส้มลงไป แหมสักประมาณหนึ่งนาที ปิดแก๊สได้เลย โอเคได้ที่แล้วนะเจ้า ตอนนี้แกงผักเชียงดาของเราใส่ปลาแห้ง หอมหอม ว้าว เดี๋ยวเราก็แกงผักเชียงดาเตรียมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า ฮ้อนๆเลย ต้องกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะเจ้า เมนูต่อไปนะเจ้าก็จะเป็นผักเชียงดาใส่ไข่ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หอมเจียมลงไปนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า ใส่ไข่ไก่ลงไปเลย ตอนนี้ผัดไข่ให้สุกแล้วก็ใส่ผักเชียงดาลงไปเลยนะเจ้า ไปก็ใส่น้ำตาลปรุงรสนะเจ้า ใส่น้ำตาลลงไปนะเจ้า ใส่น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะเจ้า แล้วก็คนให้เข้ากัน ลำดับสุดท้าย ใส่มะเขือส้มลงไปนะเจ้า ชิมรสชาติแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยเจ้า ผัดเสร็จแล้วก็ใส่จานเลยนะเจ้า พร้อมกินเลยนะเจ้า ผัดเชียงดาใส่ไข่